อันไหนดี background อันไหนดีนะ อันนี้ก็วิงนะ ไหนมันมีอะไร สวัสดีครับคุณป๋อมแปม คุณป๋อมแปมก็คือ หนึ่งในสมาชิกของเรานะครับ ที่ วันที่สิบสองที่ผ่านมาไป ร่วมกิจกรรมกับ Grab ด้วยกัน นี่ได้ไหมหัวใจนี้ได้ไหม ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ตั้งแต่ออกมาเรายังไม่ได้ไลฟ์เลยอ่ะ นี่มานี่มา วิ่ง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  ปวดหัวไหม เอานี้ละกัน หาก่อนหาก่อน อันไหนดีอะคุณ อันนี้ไหม นี่ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนนะครับ ช่วงโควิดใครไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยอืม ได้สั่ง Grab กันบ้างหรือเปล่านะ อ่ะ มาพูดถึงกิจกรรมของเรากันดีกว่านะครับกิจกรรม ดับเบิลยู เอฟ เอช นะครับผม ชื่อเต็มๆชื่อว่า
ออฟกัน ออฟกัน have a Grab time
นี่ ไหนขอดูหน่อย นี่ กับกิจกรรมของเรานะครับนี่ ไหนไม่เห็นนี่นี่นี่ออฟกัน Have a Grab Time นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับเรามีคลิปลงแล้ว ฟิลเตอร์เยอะจ้าตอนกักตัวนะจ้าโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยจ้าเลือกฟิลเตอร์อย่างเดียวเลยจ้าโอ้โห
ช่วงนี้ work from home ทำอะไรกันบ้างส่วนคุณ
ช่วงโควิดนี้ใครทำอะไรกันบ้างครับได้กักตัว แล้วก็เอ่อได้ทำกับข้าวหรืออะไรอย่างนี้กันบ้างไหม ไหนอะ นี่นี่เรียกอะไรกัน มาช่วยพูดหน่อยมาช่วยพูดหน่อยฮัลโหล
ฮัลโหล
หน้าอยู่ไหนก่อนตอนนี้
ฮัลโหลแป๊บนึงนะอ่าทำฟิลเตอร์ก่อน
การ
สวัสดีครับทุกคน ทำไมเสียงพลอยนี่เสียงมันจะเบาขึ้นอ่ะ เหรอ
อันนี้คือได้ยัง
เสียงมันเบาอ่ะ
ยังเบาอยู่ปะ
อ่ะ
เบายังเอ้ยดังยัง
โอเค ดังละ
อ่ะจะถามว่าช่วงโควิดเนี่ยได้ทำอะไรบ้างเห็นนะเห็นทำกับข้าวนะ
ช่วงโควิด ช่วงโควิดก็มีอยู่บ้านทำกับข้าวตอนแรกก็ทำกินเองอะไรเงี้ยพอทำกินเองเสร็จก็เลยเออหรือว่าเราจะทำแบบว่าขายดี
อือฮึ
เราก็เลย
แล้วทำขาย
ทำใช่ก็เลยทำขายครับ
แล้วทำขายแล้วเป็นไงบ้างกำไรดี
ก็โอเคนะครับแต่ว่าก็น่าจะครั้งนี้แล้วก็หยุดไปอีกสักพักเลย
<laughs>
นะครับ เนี่ยปักหมุดผิดนะครับ จริงๆมันต้องซอยนี้ เป็นแบบอึดไว้นะครับ
อ่า อืม
แล้วเขาก็บอกไม่เป็นไรเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมวนกลับไปได้ไปรับได้ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมให้ดาวห้าเลยครับ นี่ก็เห็นไหมเขาใจเย็นมาก
<laughs> เราก็ให้กำลังใจเขาเนาะ
ใช่ครับโดยการกดดาว
จริงๆแล้วเราเป็นคนผิดนั่นแหละเราก็เลยแบบเออ
แต่กันก็คือกดดาวให้เต็มตลอดเลยนะ ใครมาส่งก็กดให้เต็ม
เออดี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 ก็คือเขาก็บริการดีแหละยังไงเขาก็ต้องแบบ เขาก็ต้องเอาให้ออเดอร์ถึงที่ให้ได้อ่ะ
ใช่ครับ
อืม เออเออเออทุกคนอยากชวนดูแบบเอ่อที่เรา on ไปแล้วอะคลิปอะอยากให้ดูกันเยอะๆเลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่ายอดวิวดีหรืออะไรดีเนี่ยเราอาจจะมี
อืม
special คลิปออกมาก็ได้ถูกไหม
ใช่แล้ว เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็จะมี special คลิปมาปล่อยแต่จะบอกว่าคลิปนั้นมันให้ความรู้เยอะมากเลยนะเกี่ยวกับ Grab ซึ่งที่ถ้าเราเป็นปกติสั่ง Grab อย่างเดียวเราก็คงจะไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมดี
อืม
นี่นี่นี่อยากให้ดูบ้างเมื่อกี้กันให้ดูไปแล้วแชทแชทกันใช่ไหม แชทฉันอยู่ไหน
ไหน
อยู่ไหนเนี่ยอันนี้
ก็จะเปลี่ยนมุมไป
นี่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  ฉันต้องแคปออกมาใส่คอมอ่ะคิดดูดิ เพราะว่าฉันไลฟ์อยู่ นี่ฝนตกหนักมากบอกว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้บอกว่าเออเดี๋ยวผมให้ทิปนะพี่
อ่า
นี่เป็นไง ป่าปะป่าสุดๆป่าสุดๆไปเลยครับ
ป่าสุด อยากได้ติปมั่งนะครับ
โอ้ยอยากได้ทิปมากครับ โอ้โห น้องครับ น้องได้มากกว่าทิปอีกครับ
เออ
เอ้ยมียาดมสมุนไพร
อืม
อากาศดี อ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ เรามีแคมเปญฮึบแล้วไปต่อ แฮชแท็ก นะครับ ออฟกัน X Grab เล่นกันหรือยัง
อืมทุกคนเล่นกันหรือยังครับ
อ่า แคปนะ อย่าลืมนะ ถ้าสมมติเล่นแล้วเนี่ย แคป moment ที่ส่งกำลังใจให้พี่คนขับในแอป Grab เนี่ย แล้วก็โพสต์ลงใน Facebook แล้วก็ Twitter นะครับ เปิดเป็นสาธารณะพร้อม แฮชแท็ก ฮึก เฮ้ย ไม่ใช่ฮึก <laughs> ฮึบ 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 แล้วไปต่อนะครับ แล้วก็ แฮชแท็ก ออฟกัน X Grab ด้วย พวกเราเนี่ย ก็เห็นโพสต์แล้วบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมสามารถไปดูรายละเอียดของกิจกรรมนี้เนี่ย ได้ที่ Facebook ไอ จี แล้วก็ Twitter ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว อยากจะบอกว่านะครับทุกคนร่วมกิจกรรมนะครับได้ถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะครับยี่สิบผู้โชคดีที่เรานะครับโมเมนต์ประทับใจนะครับกรรมการที่สุดเนี่ยจะได้มาเจอเราสองคนนะครับที่งานจากใจแก๊ปให้พี่คนขับครับแล้วก็ Exclusive นะครับท้ายงานเนี่ยจะมี
อืม นี่
Meet and Greet ด้วยกับเราสองคนนะครับมีการถ่ายรูปโพลารอยด์ด้วยแล้วก็เรื่องเรื่องวันจัดงานนะครับจะแจ้งทุกคนให้ทราบนะครับว่าเดี๋ยวเราจะขอดูสถานการณ์ก่อนนะว่าสถานการณ์ดีขึ้นไหมเมื่อไหร่ถ้าสมมติว่าได้รีบจัดเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรีบแจ้งนะครับผ่านทุกช่องทางนะครับของ
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นห่วงทุกคนนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนจริงๆครับ
อืม เยี่ยมมาก อ่ะ ขอดูคอมเมนต์หน่อย
ไหน
อ่ะ แคปมาละ แบบหนึ่งนะ อ่ะ สำหรับคนที่เล่นกิจกรรมของเรานะครับ แล้วก็ แล้วก็โพสต์ให้กำลังใจพี่พี่แกร็บนะครับ นี่เลือกมาละหนึ่ง
อืม
นี่ เราซื้อน้ำให้พี่แก๊ป พี่แก๊ปก็แสนดีขอบคุณ แล้วก็อวยพรเรา ตอนพี่แก๊ปมาส่งเนี่ย
อืม
เราก็ขอบคุณ พอมาเปิดดูขนมปังที่บ้านคือ พี่แก๊ปซื้อขนมปังให้เราเพิ่มอ่ะ มุ้งแง
เฮ้ย
แสนดีมาก ขอบคุณมากๆนะคะ ประทับใจมาก เซอร์ไพรส์มาก ขอบคุณค่ะสำหรับสิ่งดีๆ ฮึบแล้วไปต่อ ออฟกัน X Grab นี่
อืม
อุ้ยเราไม่เคยเจอเซอร์ไพรส์แบบนี้เลยอ่ะ
ของ
พี่แก๊ปเขาแบบ มีเซอร์ไพรส์ซื้อซื้อให้มากกว่าเดิมด้วยอ่ะ
มีซื้อมาให้เพิ่มด้วย อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับของกันบ้าง ตึ้งของกันเนี่ย ตั้งแต่ใช้บริการมาไม่รู้เป็นโชคดีไหมเราเจอแต่พี่แก๊ปใจดีตลอดเลย ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเจอแล้วจะต้องล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆก็ตาม พี่แก๊ปก็จะไม่เข้ามาใกล้มากนัก แต่จะยืน ยื่นสุดแขนจะยืนว่ะ
<laughs> ยืดยืด
<laughs> จะยื่นสุดแขนแล้วพร้อมภาพประกอบเห็นไหม
อ่าเออ
ไอ้นี่น้องนี่นะ
น้องทำไมตัวเล็กจังสั่งแก๊ปไปแล้วเหรอ
ไม่ อันนี้เขาอาจจะถ่ายน้องมาไง
อ๋อเออเออแต่ทุกครั้งอ่ะที่เราเห็นพี่แกร็บมาส่งอาหารให้เราอ่ะออฟโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่พี่แกร็บทุกคนอ่ะล้างมือก่อนล้างแบบล้างแอลกอฮอล์ก่อนที่จะยื่นให้ของให้เราเสมอเลยอันนี้คือแบบสิ่งที่ดีมากๆเลยอ่ะ
อืม อืม แล้วตอนรับของที่ปะปีที่เราเห็นจากที่เราไปดูพี่เขาส่งของรับของมา ก่อนที่เขาจะมาเจอเรา
อืม
เขาก็มีการกดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะถือถุงด้วย
ถูก
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเออถูกถูกต้องสุดๆแหละเพราะว่าอาหารเป็นสิ่งที่ต้องสะอาดที่สุดอ่ะ
ใช่ แต่ว่ากันยังมีอีกนะเนี่ย ที่ไอ้นี่มาจะให้ปะปีด้วย
ไหน ไหนให้ขอเลือกก่อนแป๊บ
ปึ๊บ มุ้งแง ปักหมุดผิด
มุ้งแงแล้ว
ห่างกันประมาณห้ากิโล แต่พี่แก๊ปก็ยังมาส่งแบบไม่หงุดหงิดเลย แล้วก็ยิ้ม สั่งมาสิบกล่องเกรงใจมากเลยให้ค่าส่งไปประมาณห้าสิบบาท รู้สึกผิดมากปกติพี่แก๊ปเลย ปกติพี่แก๊ปเลยมาช้า แต่พี่เขายกมือไหว้ขอโทษจนต้องบอกว่าพี่คะ หนูอายุสั้นกดห้าดาวไปเลย
อยู่ใจอายุสั้น
อ๋อเหรออ่ะอธิบายความหมายให้หน่อยดิไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
หมายความว่าคนเมื่อก่อนเนี่ยเข้าใจว่าถ้าสมมุติคนที่อายุเยอะกว่ามาไหว้เราเนี่ยเราจะอายุสั้น
อ่า
เออนั่นแหละเขาก็เลยแบบไม่อยากให้ไหว้เพราะว่าพี่แกร็บคงอายุมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มีแคปมาให้ด้วย อืม
เออนี่เข้าใจจริงปะเนี่ย
อืม เข้าใจ
อ่ะมามาได้อีกคนอีกละ
อืม <laughs>
นี่เขาบอกว่าอยากกินบัวลอยเจ้าดังเลยสั่งผ่านแกร็บคนขับคือน่ารักมากมีคุยเล่นกับเราด้วยแล้วตอนมาส่งเนี่ยยังบอกว่าร้อนๆเลยรีบทานนะครับเดี๋ยวเย็นแล้วไม่อร่อยประทับใจด้วยฮึบแล้วไปต่อ
อืม อืม ดี ไปเลยครับปึ๊บแล้วไปต่อเลยครับ
นี่ฮึบแล้วไปต่อแล้วเมื่อไหร่จะส่งข้าวมาให้กินอีกอะ
ปะปีรอปะปีไม่กินข้าวคลุกกะปิเดี๋ยวรอรอบหน้า รอบหน้าซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนไหน
ของหวานก็ได้ ทำของหวานทำขนมปังสังขยาให้กินดิ
เออทำของว่ะ เออ เดี๋ยวลองทำก่อน
ผมมันดูยากมากเลยนะไม่ทำอะไรง่ายๆก่อนเหรอ
ว่าจะ
จากสาคูลำไยเนี่ยเปลี่ยนเป็นสาคูมะพร้าวอะไรอย่างงี้ก่อนไหม
จริงยากมากแต่ว่า เออเออก็เดี๋ยวให้พี่แก๊ปมา
ใส่มะพร้าวใส่ข้าวโพด
ใช่แล้วก็ให้พี่แก๊ปมาเนี่ยไปเลือกวัตถุดิบแบบดีๆมาส่งที่บ้านด้วย
ใช่แล้วก็ส่งมาให้กินจะได้ไม่ต้องไปซื้อเอาเรื่องของเรื่องอ่ะฉันจะไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ อืม
กันก็ได้เขาเรียกว่าอะไรฝึกพัฒนาฝีมือเผื่อในอนาคตเปิดร้านอาหาร
ใช่ครับ ใช่โดยที่ปะปีออกทุนให้
โอ้เยี่ยมไปเลยอะไรก็กูอีกแล้ว
ปะปีปะปีว่าโปรแกรมผมยาวเกินไปปะ
อะไรนะ
ผมยาวเกินไปปะ
ผมยาวดีนี่ก็ยาวแล้วเหมือนกันไม่ยาวอย่างเดียวงอกด้วยทุกคน เนี่ยดูดิ งอกอ่ะ ตอนนี้ร้านตัดผมเปิดยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ปะปีทำไมเขาไม่มีใครคอมเมนต์เราเหรอทำไมของกันคอมเมนต์มันไม่ค่อยเด้งไม่เด้งเลยอะ
ยัง เด้งน้อยอ่ะ เอ้ยไอติมไข่แข็ง
ทำไมติมไข่แข็งเหรอ
โอ้ยแต่ว่ามันส่งลำบากอ่ะ
ใช่เพราะว่ายิ่งแบบเป็นไอติมมันจะหูกลัวถ้าสมมติไกลมากๆกลัวมันละละลา
ละลายแน่นอนอ่ะ ทำอะไรอีกดีอ่ะ ทำขนมหวานอะอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเพราะว่าช่วงกักตัวไม่ได้กินเลยไม่ได้กินขนมหวานเลย
ได้ ได้ บัวลอย
คิด บัวลอยบัวลอยก็ได้บัวลอยก็ดี อะไรอีกอะ กินอะไรหวานหวานเสิร์ฟความหวานหน่อย
เออลองทำบัวลอยดีกว่า เคยเห็นคนเขาทำที่เป็นบัวลอยที่มันเป็นดอกไม้เห็นปะที่มันมีช่วงเขาคิดกัน
เออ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  เออเออทำอันนั้นอะ
แต่กันทำไม่เป็น
ลองสิ
ต้องไปเปิดดูก่อน
อืม อ๋อ อยากกินด้วยไอติมไข่แข็งจากคุณขอบจากคุณจ๋าเออี
อืมคุณจ๋า อยู่ไหน
อืม นี่แล้วเราจะมีงานด้วยกันอีกล่าสุดเมื่อไหร่นะกว่าเราจะได้เจอกันเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นงานด้วยกันนะเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย
ไม่เจอตัวจริงอ่ะ
อ๋อเจอตัวจริงเหรอ ยังไม่มีไม่รู้อ่ะ
วันที่เท่าไหร่อ่ะ สิบแปดฉันทำอะไรวะ อืมเออก็คงเร็วๆนี้อะเนาะ
ใช่ครับ
รอดูนะครับทุกคนก็ใกล้แล้ว พี่คะลองจีบกันหน่อยใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆใจเย็น
ปะปีรู้ป่าวว่าของการคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย
ๆจริงเหรอ
ค้างที่ ค้างค้างเลยอ่ะมันทำไมของกันมันไม่วิ่ง
อันนี้ยังมีขึ้นบ้างอ่ะ นี่พี่นุกบอกว่าทำขนมต้มอลิสบอกว่าคิดถึงทั้งคู่มากเลยค่ะ
ไม่ คิดถึงเหมือนกันค่ะ
พี่จ๋าบอกว่าอีอีดูอยู่ห่างๆยังห่วง
เนี่ยปะปีเห็นของกันปะพิมพ์กันพิมพ์ไปว่าไม่ขึ้น
ๆเห็นเนี่ยของการขึ้นมาแล้วว่าไม่ขึ้น
เออแต่ของกันค้าง ของกันค้างอยู่
ค้างเลยเหรอ
ใช่
อ่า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 
อ่ะเดี๋ยวกันลง
เอาเอาฝากกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
มาร่วมกิจกรรมของเรากันเยอะๆนะครับผมพร้อมกับ แฮชแท็ก ฮึบแล้วไปต่อแล้วก็ แฮชแท็ก ออฟกัน เอ็กซ์ Grab นะครับผมใครที่ดูคลิปเยอะๆเนี่ยไปเรียกเพื่อนเรียกพี่เรียกป้าเรียกน้าเรียกอาเนี่ยมาดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์กันด้วยถ้าคนมาดูเยอะจริงๆนะ
ใช่แล้วครับก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับเล่นกิจกรรมเยอะๆนะครับคือแล้วไปต่อนะครับแล้วก็อย่างที่ปะปีบอกไปเลยนะครับว่าแบบว่าดูคลิปกันด้วยเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์กันแน่ๆยิ่งดูยิ่งมีลุ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูกันเยอะๆนะครับก็คิดถึงทุกคนนะครับแล้วก็เอ่อ
อืม
อยากเจอทุกคนเหมือนกันใช่ไหมปะปี
อยากเจอมากอยากเจอทุกคนเลยอยากเจอกันด้วยอยากเจอคือไม่ได้เจอใครเลยมานานมากๆแล้วก็อยากแบบออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองได้ดีเนี่ยแล้วก็ เอ่อไม่ไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงเนี่ยมันก็ทำให้เชื้อเนี่ยไม่หยุดเอ้ยหยุด หยุดลงได้เร็วขึ้น
ใช่แล้วครับก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ฮันน่ามาพี่ฮันน่ามา พี่ฮาน่าเพื่อนพี่อ้อ
กันไม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ฮา
ซึ่งกันไม่ตอนนี้กันไม่เห็นเลยว่าใครมาบ้างเพราะกันพิมพ์ไปว่าไม่ขึ้นก็คือค้างอยู่แค่ไม่ขึ้น
เอาเหรอพี่ฮาน่าบอกว่า
ใช่
เดี๋ยวแม่ปิดผมงอกให้นะคะ <laughs> ได้เลยเดี๋ยวจะทักไปเลยพี่ฮาน่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปแล้ว
ก็ ใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับว่ากิจกรรมดีๆนะครับคือเราไปต่อแล้วก็ใครที่แบบว่า
การบอกลาหน่อย
work from home อยู่บ้านอะไรเงี้ยครับก็เวลาหิวอะไรก็นึกถึงพี่แก๊ปได้เลยนะครับพี่เขาปลอดภัยแล้วก็มาส่งถึงที่แน่นอน
อืม โอเคครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครที่อยู่บ้านช่วงนี้หรือว่าใครกักตัวหรือว่าไม่ได้ไปไหนเนี่ยทำอาหารเองได้บ้างทำอาหารเองไม่ได้ วันไหนที่ทำไม่ได้เนี่ยก็สั่ง Grab ได้นะครับพี่ๆเขาก็พร้อมที่จะดูแลพวกเราเสมอนะผมตอนนี้เนี่ยร้านอาหารของเราเนี่ยปิดสามทุ่มใช่ไหมแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยร้านอาหารของเราเริ่มปิดเป็นห้าทุ่มแล้วสำหรับสั่งกลับบ้านก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ใครหิวดึกก็ได้เลยช่วงนี้เหมาะละ
อืม ใช่จ้ะ
อ่าโอเค ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะจ๊ะเดี๋ยวไว้วันหลังมาใหม่ถ้าสมมุติว่าคนดูดีเนี่ยเดี๋ยวเรามาไลฟ์ให้ดูอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ
ใช่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า